สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด จากหนูน้อยอัจฉริยะเรียนป.เอกตั้งแต่อายุ 16 ชีวิตล่าสุดไร้งานทำต้องขอเงินพ่อแม่ใช้ ชีวิตล่าสุดของนักศึกษาอัจฉริยะที่อายุน้อยที่สุดของจีน และเคยสร้างความฮือฮา เป็นนักศึกษาปริญญาเอกสาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ที่มหาวิทยาลัยชั้นนำในกรุงปักกิ่ง เมื่ออายุ 16 ปี เว็บไซต์ South China Morning Post เผยเรื่องราวของนายจางชินหยาง หนุ่มจีนวัย 28 ปี ที่เติบโตมาด้วยความเป็นอัจฉริยะ เรียนจบระดับมัธยมศึกษาตั้งแต่อายุ 13 ปี เคยเป็นที่รู้จักในนามนักศึกษาที่อายุน้อยที่สุดในจีน ในปี 2011 เมื่อเขาอายุ 16 ปี เขาก็กลายเป็นนักศึกษาปริญญาเอกสาขาคณิตศาสตร์ประยุกต์ที่มหาวิทยาลัยชั้นนำในกรุงปักกิ่ง ช่วงนั้นเขาได้เรียกร้องให้พ่อแม่ของเขาที่มีพื้นเพอยู่ในมณฑลเหลียวหนิง ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจีน ซื้อแฟลตในปักกิ่งมูลค่า 2 ล้านหยวนหรือประมาณ 10 ล้านบาท โดยเขายื่นคำขาดให้พ่อแม่ว่าถ้าไม่ซื้อห้องพักหรูให้ เขาจะสลัดสิทธิ์การเรียนปริญญาเอกทำให้พ่อแม่ของเขาต้องหาเงินเช่าแฟลตในปักกิ่ง แต่ต้องโกหกลูกชายว่าเป็นการซื้อตามเงื่อนไขที่ลูกต้องการ ถ้าพ่อแม่คาดหวังให้ผมอยู่ในปักกิ่งมากกว่าใครๆ พ่อแม่ก็ควรพยายามอย่างหนักเพื่อสิ่งนี้ ซึ่งการซื้อห้องพักการหางานดีๆ และการมีทะเบียนบ้านในปักกิ่ง ถือเป็นความสำเร็จของชีวิต จางให้สัมภาษณ์กับช่อง CCTV เมื่อปี 2011 และเขาก็ไม่ทำให้พ่อแม่ผิดหวัง เมื่อเขาสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอก กลายเป็นด็อกเตอร์หยางในปี 2019 จากนั้นได้เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยในเมืองหนิงเซี่ยฮุย ทางตะวันตกเฉียงเหนือก่อนจะลาออกในอีก 2 ปีต่อมา จากนั้นมุมมองความสำเร็จของเขาได้เปลี่ยนไป เพราะหลังจากนั้นเขาก็เป็นฟรีแลนซ์ที่ไม่มีงานประจำ มีเงินในบัญชีธนาคารเพียงไม่กี่พันหยวน อาศัยอยู่ในแฟลตให้เช่าในเซี่ยงไฮ้ และยังคงต้องพึ่งพาทางการเงินกับพ่อแม่อยู่ตลอด และมองว่าแนวคิดการใช้ชีวิตที่ดีก็คือการนั่งเฉยๆโดยไม่ทำอะไรเลย คือกุญแจสู่ความสุขตลอดชีวิต พวกเขาเป็นหนี้ผม จางให้สัมภาษณ์กับสื่อจีน เมื่อวันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมา โดยบอกว่าอพาร์ตเมนต์ที่พวกเขาไม่เคยซื้อให้ผม ถ้าหากเขาซื้ออพาร์ตเมนต์ให้ผมในวันนั้น มาวันนี้มันจะมีมูลค่ามากกว่า 10 ล้านหยวน หรือประมาณ 50 ล้านบาทเลยทีเดียว ซึ่งการพลิกชีวิตจากอดีตด็อกเตอร์อัจฉริยะมาสู่คนตกงานในวันนี้ของเขา กลายเป็นประเด็นร้อนที่เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดในโซเชียลของจีน ชาวเน็ตรายหนึ่งคอมเมนต์ในเหวยป๋อว่าเขามีพรสวรรค์ที่ดี แต่พ่อแม่ของเขาหมกมุ่นอยู่กับการปลูกฝังอัจฉริยะเกินไป ทำให้ตอนนี้เขาต้องมาใช้ชีวิตชดเชยช่วงเวลาที่ขาดหายไป ขณะที่บางคนมองว่านี่คือการล่มสลายของอัจฉริยะ ขณะที่อีกหลายๆคนได้ให้กำลังใจเขา หนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์ที่เคยสอนเขามา ได้ให้กำลังใจลูกศิษย์คนนี้ว่า เขายังมีเวลาที่จะทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ถ้าเขาต้องการ ขอขอบคุณข้อมูลจาก mumkhao ขอบคุณค่ะ